เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกครั้งในเกม Revived Witch และวันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเกมยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะครับ แต่ว่าทาง Twitter Official ของ Revived Witch ได้ประกาศบางอย่างออกมา ซึ่งก็ประกาศมาได้ สองสาม วันแล้ว วันแรกนะครับ ประกาศถึงการมาของตัวละครใหม่ ที่จะเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ เป็นตัวละครแจกฟรีใน Event ซึ่งมาในธีมของอ่า Summer ชุดว่ายน้ำนะฮะ แล้วก็มากับอีก costume อีก สอง ตัวละครเป็นตัวของทามะและน็อกเทอร์นา ซึ่งวันแรกนะผมก็แบบว่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน เพราะว่าผมสัมผัสได้ว่ามันยังมี skin ของตัวละครอื่นอีกนะฮะ ซึ่งวันต่อมาก็มีจริงๆ เป็น skin ของโยธยา แล้วก็โยธยาผมเรียกไทยไปไหมน้องโยธยา ยศยศยาอัดยศฮายาอะไรทำนองนี้แหละฮะ ผมเรียกชื่อน้องไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่า อ่า เป็น skin อีก skin หนึ่งแล้วก็มีตัวละคร ยู อาร์ ใหม่เป็นตัวของอาริเซียนะฮะ ซึ่ง สาม ตัวละคร อ่าไม่สองตัวละครใหม่กับ สาม skin แล้วก็จริงๆผมเดาไว้เลยนะว่าวันเนี้ยคืนนี้นะฮะ น่าจะประมาณ สองทุ่ม สามทุ่มอาจจะมี patch note ออกมา แต่ว่าผมอัดคลิปตอนบ่ายสี่โมง ไม่เป็นไร ถ้า patch note มาเดี๋ยวค่อยอ่าน patch note ทีก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ ขอพูดเรื่อง skin กันก่อนนะครับ skin มา สาม ตัวละครนะ เป็นของนอคเทอร์นาทามะแล้วก็โยเทีย ซึ่งของนอคเทอร์นากับโยเทียเนี่ย เป็นของรางวัล Event นะ เอาได้ฟรีเลยจาก Event ซึ่งก็น่าจะเป็น Event ใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เป็น Event ของอ่า summer ออกแนว summer แหละฮะ แล้วของทามะเนี่ยเป็น skin ที่ขายนะ ขายแบบ อืม เป็น skin ขาย น่าจะอยู่ใน shop ถาวรนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นเหมือนของบางตัวละคร อย่างเช่น อ่ะ ขอไปดูแป๊บหนึ่งกันนะครับ เพราะว่ามี skin ของตัวละครถาวรไม่กี่ตัวใช่ไหม ส่วนใหญ่เป็น skin limited อ่ะนี่ เป็น skin ของอาคาน่า แล้วก็ฟอร่า โอเค แล้วก็มีเอลล่าสามตัวละครนะฮะ เออเอ๊ะ หรือว่าไม่นะ เขาไม่ได้บอกว่าเป็น limited costume นะ เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าจะเป็น อ่า costume limited อ่า จริงด้วย ถ้าเป็น skin ที่มีที่ limited นะครับ skin จำกัดเวลาจะมีบอกวันที่ไว้ด้วย แต่ว่า skin ของทามะเนี่ยไม่มีบอกวันที่ ฉะนั้นน่าจะเป็น skin ถาวรนะ อ่ะ ก็รอซื้อได้นะครับ ถ้าถ้าอยากได้นะนะ โอเค มาพูดถึง สอง ตัวละครกันบ้าง อ่า ตัวละครแรกนะครับ ชื่อซุยเกสึซุยเกสึอ่า เป็นตัวละคร Soulstone Destroyer นะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ เออ Official เขาประกาศสกิลก่อนล่วงหน้าแล้วด้วยนะ เออ ก็สะดวกผมดีเหมือนกัน ผมไม่ต้องไปนั่งแปลด้วย Google Translate อ่ะ โอเค ก็ อ่า สกิลแรกนะครับ ชื่อ Undertow อ่า สร้างโล่ขึ้นมาป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำความเสียหายกายภาพใส่ศัตรู กับเพิ่มความเสียเอ่อเพิ่มพลังโจมตีของซุยเกสึแล้วก็ลดความเสียหายที่เธอได้รับลง โอเค เป็นของ Destroyer แท้เลยนะ คือมีการ อ่า เป็นสกิลที่สร้างความเสียหาย สกิลโจมตี แล้วก็ลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับ อ่า เพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้ อ่า เป็น Destroyer แท้เลย ซึ่ง อ่ะ ขอพูดถึง อ่า อันนี้ละกัน ผมไปอยากดูจากเว็บจีน อ่ะ เทียบมาอีกทีหนึ่งก็คือใช้ Order Energy สอง เม็ดนะครับ แล้วก็สกิลที่เลเวล ห้า นะ สร้างความเสียหายกายภาพ ห้าร้อย เอ้ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เป็น สามร้อยสามสิบ สามสิบ นะครับ ส่วนสกิลที่สอง ชื่อว่า Crestfall สร้างความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ stun สองวิ โอเค ก็เป็นสกิลที่ อ่า ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ เป็นสกิลที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าไงดีล่ะ ดู <laughs> เหมือน เหมือนของตัวละคร เอส อาร์ ที่เราได้เล่นตอนแรกเลย ชื่ออะไรผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ น้องที่เป็น Destroyer ตัวเริ่มต้นของเราน่ะ นี่นี่นี่น้องคนนี้ เอ่อ ออกตาเวีย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ออกตาเวีย นะ โอเค ก็ อ่า คล้ายๆกันนะครับ เป็นโจมตีตัวอยู่ข้างหน้า แล้วก็ stun ซึ่งสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun ศัตรูสองวิ อ่า การใช้ Chaos Energy เนี่ยอยู่ที่ สาม เม็ดนะ ซึ่ง โอเค ก็ไปดูที่ Passive Passive คือ Rise and Fall เพิ่มพลังโจมตีทุก สาม วิ stack ได้ ยี่สิบ ครั้ง นะครับ ก็ อ่า ถ้าอัพเป็นเลเวลสองแล้วมันจะขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ทุก สาม วิ stack ได้ ยี่สิบ ครั้งก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หกสิบ วินาที อืม อ่ะอีกแล้วนะ ผมพูดตลอดนะว่า อ่า ตัวละครที่มี stack ตามเวลาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานเกินไป ซึ่งถ้าเก็บ stack เต็มแล้วนะ ผมลองคำนวณดูคร่าวๆแล้ว ผมแปลกใจมากเลยที่คำนวณ damage ออกมาแบบไม่ได้คิดอาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า stat หลัก stat หลักก็ไม่เท่ากันได้แหละ แต่ว่า ลองคิด ผมลองคิดเลขดูคร่าวๆแล้วก็คือความเสียหายที่ทำได้เนี่ย พอๆกับ เอ่อ ใครนะ ตัวละครตู้ตอนเนี้ย นี่นี่นี่น้องน้องคนเนี้ย อ่า Dark Anemone ผมแปลกใจมากเลยทำไมผมคำนวณออกมาได้ damage ใกล้เคียงกันเลยนะ เออแบบ ไม่รู้สิ ผมว่า นาง <laughs> Dark Anemone เนี่ย คือแบบว่า ยังไงไม่รู้อ่ะ ตัวเลขแปลกมากเลยครับ ผมผมแปลกใจในตัวเลขมากเลยนะ อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ โอเค ก็มาต่อกัน เออ ไม่ ก็ เอาไปจัดทีมนะ เอาพูดเรื่องทีมไปเลยแล้วกันนะฮะ เอ่อ ทีมของซูเกสึเนี่ย ก็ คงหนีไม่พ้น อ่า ตัวละครอย่างทูเนลอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ทอรินก็ได้ถ้ามี หรือว่าฟอร่าเล่นตัวอะไรก็ได้เลยครับ ขอค่อยเป็นซอสโซนหมด แต่ข้อเสียของนางก็คือนางไม่มีเจาะเกราะนะ ที่ควรจะมีในตัวละคร meta นางไม่มีเจาะเกราะเลย ดังนั้นการจะมีตัวลดเกราะไปด้วย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะ ลดเกราะ อ่า เพิ่ม buff เจาะเกราะอะไรพวกนี้อย่างเช่น เอ่อ อมูเรีย อมูเรียเล่นได้นะ ผมคิดว่า แล้วก็ ตัวอย่าง เออ น้อง <laughs> ผมลืมชื่อตัวละครไปแล้วเกมนี้ <laughs> นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ คามุย คามุย อ่า คามุยก็มีลดเกราะ อ่า สามพันหน่วยนะครับ สามพันหน่วย ใครก็ได้ครับที่มีลดเกราะอาจจะช่วยให้นางเล่นได้ง่ายขึ้นละกัน ว่าอย่างนั้น ถ้าไม่มีก็หาตัว buff damage สุดๆไปเลย หรือไม่ก็ตัวปั๊ม skill ปั๊มอะไรก็ได้ครับ น่าจะช่วยให้เล่นได้ดีขึ้น อ่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่ ตัวของ อาดิเซียนะครับ อาดิเซีย อาดิเซีย อ่า อาดิเซียเนี่ย เป็นตัวละครที่ เอ่อ เป็น healer ของฝั่ง Mercury นะ อ่ะ ก็ Mercury เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวละคร สาม ประเภทใช่ไหม มี Compeller Healer แล้วก็ Mercury เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มี Mer- ขอลองฟิลเตอร์ดูก่อนครับ ตัวละครที่เป็น Healer และเป็น Mercury อ้าว ปัจจุบันยังไม่มีนะ ยังไม่มีเลย มีแต่ตัวละครอย่าง อ่า Compeller ทั้งหมด หรือว่ามี อ่ะ ผมไปดูในสารบัญของเกมดีกว่า มามามา Healer ที่เป็น Mercury อ่ะ ปัจจุบันยังไม่มี ยังไม่มี โอเค ผมรอดตัวไป ผม <laughs> อ่ะ เป็นตัวละคร Mercury Healer ตัวแรกนะครับ อ่า น่าเสียดายเหมือนกันที่ art ถูกเปลี่ยนนะ art เนี่ยถูกเปลี่ยนจากเดิมที่ อ่า เป็น art ที่วาดโดยคุณอามาโตะนะครับ อามาโต อามาโท อามาโท อ่า เอ่อ อามาโท A M A T O U ครับ ซึ่งออกเสียงว่าไงไม่รู้ แต่ว่า ซึ่งภาพของเขาเนี่ย ผมว่าเขาลงสีได้สวยมากเลยนะ น่าเสียดายมากที่ อ่า ถูกเปลี่ยนนะครับในเวอร์ชัน global ซึ่งสาเหตุการเปลี่ยนภาพในเวอร์ชัน global เนี่ย ก็ เอ่อ มีหลายข่าวลือด้วยกันนะ เผื่อใครไม่รู้ นะฮะ อ่า ไม่ว่าจะเป็น นักวาดถูกแบนโดยอ่านักวาดจีนนะครับ ถูกแบนโดยชาว global อ่าก็คือ อ่าเขาถูกแบนนั่นแหละครับ เอาง่ายๆ พูดเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆว่าเขาถูกแบนนะฮะ หรือไม่ก็เออทางตัวเกมเนี่ย เหมือนจะไม่พอใจอะไรบางอย่างในภาพแล้วก็เปลี่ยนเพราะว่าบางภาพอย่างตัวละครของ Akasha เก่าเนี่ย อ่าอย่าง Akasha เก่าเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นนักวาดคนวาดที่วาดอีโอฟี่เหมือนกันอ่าอันนี้ผมน่าจะเคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับ ซึ่งอ่ะไม่เป็นไรภาพใหม่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ภาพใหม่ก็น่ารักเหมือนกัน อ่ะ ก็ เออ มาดูที่สกิลบ้าง สกิลจะเน้นไปทาง heal กันซะเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง สกิลแรกนะครับ Healing Wave สร้างโล่ขึ้นมา แล้วก็ดูดซับความเสียหายที่ศัตรูได้รับ ไม่ใช่สิที่เพื่อที่พรรคพวกได้รับนะ ระหว่างที่โล่อยู่เนี่ยก็ heal ด้วยนะครับ heal ด้วย อ่ะ ก็ โล่แล้วก็ heal โอเค เป็น healer เต็มตัวเลย นะ แต่เหมือนว่าถ้าโล่แตกนะ จะ โล่แตกหรือว่าเวลาโล่หมดเนี่ย ก็จะทำให้หยุดการ heal ไป เพราะฉะนั้นถ้าโดน damage แรงๆ แบบตบทีเดียวโล่หายเงี้ย ก็ ก็อาจจะ หยาบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวละครแบบนั้นก็มีอยู่ในเฉพาะผ่าน Not Taken เท่านั้นแหละ แล้วก็อาจจะมีแค่วันเดียวต่อการเล่นสัปดาห์หนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ อ่า ก็ เออใช้สกิลถึง สาม เม็ดเลยนะ ค่อนข้างเยอะนะ อ่าใช้ Order Energy สาม เม็ด แล้วก็ที่สกิลเลเวลห้า สร้างโล่ขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีต่อวิ อืม เป็นเลข heal กับโล่ที่ค่อนข้างใหญ่นะ ใหญ่มากเลย อ่า ประมาณ สามร้อย หนึ่งร้อย ใช่ไหม ก็ประมาณหมื่น สามหมื่นกับหมื่น ฮีวิละหมื่น อืม อาจจะไม่ถึงหมื่นหรอก แต่ว่า เป็น อ่า ประมาณนั้นละครับ ราวๆต่ำกว่าหมื่นหน่อยนึง แปดพัน เก้าพัน อ่ะ เยอะนะ เยอะนะ อ่ะ แล้วก็สกิลที่สองนะครับ ชื่อ Wishing อ่า สร้างความเสียหายใส่ศัตรู แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับ ซึ่งไอโบนัสเนี่ยจะโดนเพิ่มไปทุกครั้งที่ Energy Order ของเราเหลือ เอ่อ หมายถึง สกิลนี้ครับ เป็นสกิล Charge นะ เพราะฉะนั้น ให้เพื่อนร่ายสกิลครบ สี่ ครั้ง สกิลนี้จะถูกร่ายแบบอัตโนมัติ อ่า สกิลที่เลเวลห้า สร้างความเสียหายเวทมนต์ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ ศัตรูได้รับ หกเปอร์เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เลเวลห้านะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุก Order Energy ของเราที่เหลือ ตอนที่ร่ายสกิลนี้อ่า ซึ่ง max สุดมันก็อยู่ที่ เจ็ด เม็ด แล้วไอ้เจ็ดเม็ดเนี่ย ถ้าตามปกตินะ เราไม่มีทางเก็บได้ถึง เจ็ด เม็ดหรอกครับ ซึ่งพออ่า energy มันขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ อ่ามันก็จะหมดหมด แต่ว่าไอ้ buff เนี่ยมันจะมีประโยชน์จริงๆ ตอนที่เข้าโหมด energy burst โหมด energy burst เนี่ยจะทำให้เราอ่ามี order energy ใช้ไม่จำกัด แล้วมันจะเป็น max ที่ เจ็ด เม็ดตลอดเวลา ดังนั้นจะ buff ความเสียหายเวทได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาของอ่าโหมด energy burst ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่นั่นคือช่วงเวลาในการทำ damage ที่ดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับตัวละครสายเวทหลายๆตัวอย่างเช่นมิเนียอืมซึ่งมิเนียเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดถ้าจะเล่นกับตัวละครนี้นะ อืม แล้วก็อ่าสกิล passive ครับ ชื่อ Ebb and Flow เป็นสกิลที่อ่าต้องพูดว่า เมื่อโดน damage นะ จะฟื้นเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าเป็น heal หมู่เลย heal หมู่ เมื่อตัวเองโดน damage จะ heal หมู่ให้เพื่อน ทุกคนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี จากนั้นครับ สกิลจะติด cooldown ประมาณ สิบถึงห้า วิ อ่ะ ไม่ เลเวลแรก สิบ วิ เลเวลที่ สอง ห้า วิ ซึ่งหลังจากติด อ่า ติดสิ่งที่เรียกว่า cooldown แล้วเนี่ย ของ Passive Ebb and Flow เมื่อเราไล่สกิล Wishing หรือสกิล Charge ที่ อ่า buff เมื่อกี้ครับ อ่า buff อันเมื่อกี้ จะทำให้ เออสร้างคลื่นขึ้นมา แล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทมนต์ใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับ ความเสียหายเวทมนต์ที่ศัตรูได้รับขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ stack ได้ สอง ครั้ง นั่นหมายความว่าเวลาติด Ebb and Flow ปุ๊บ โดน damage มาปุ๊บ ก็แบบ heal ใช่ไหม แล้วก็เพื่อไล่สกิลไล่สกิลเสร็จปุ๊บ ไล่ Wishing ครบ สอง ครั้ง buff damage ได้เยอะมากนะ buff damage ได้เยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงผมลงเหรอ buff damage ได้เยอะมากเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าน่าจะน่าจะคิดไปเอง อ่า buff damage ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ของความเสียหายเวทเนี่ย อ่า ถ้าไปเทียบกับตัวละคร
夢の世界
S tier ตอนนี้เลย
けれど、
ตัวละครแบบสุดยอดสุดๆที่เก่งมากๆในสายเวทตอนนี้นะฮะ
やはり時々夢と現実の
ก็จะเป็นเอดิน ไอดีนนั่นเอง ซึ่ง ไอ ดี เนี่ย stack damage เวทได้ สิบห้า คูณห้าเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีอีก สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้า แล้วก็มีเร่งเกจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอ่าลดเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์เออซึ่ง ต้องบอกว่าอาดิเซียเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ อ่ะ เมื่อเทียบกับหลายๆตัว ผมว่าเปอร์เซ็นต์ไม่แย่ แต่ว่า ถ้าไปเทียบกับตัว top เนี่ย มันก็จะดู drop ๆลงหน่อย เพราะว่าตัว top มันเวอร์เกินฮะ <laughs> อ่า ต้อง ต้องพูดกันละกันว่าตัว top มัน มันเวอร์ มันตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะ ดังนั้นต้องบอกว่าอาดิเซียเนี่ยไม่แย่ เอามาเล่นได้ ให้พูดตามตรงเกมเนี่ยก็เล่นได้ทุกตัวแหละ แต่ว่าประสิทธิภาพของแต่ละตัวมันก็ไม่เท่ากันนะฮะ ผมว่าอยู่ในระดับที่ อาจจะ drop กว่า ตัว top meta อย่างไอเอดีนมาสักหนึ่งหรือสองขั้น แต่ว่าไม่ได้เยอะนะฮะ คือ buff damage ได้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคแล้ว แล้วก็ point หลักของ skill เนี่ยน่าจะเป็นตัว skill สองกับ skill สามเนาะ อ่าต้องพูดว่า skill สองกับ passive เพราะ skill แรกแค่สร้างโล่ครับ อ่า เอาตัวอื่นไปใช้ก็ได้ <laughs> เอาจริงๆ สร้างโล่กับ heal เนี่ย ใช้ตัวอื่นได้ หรือตัวอย่างมายาฮูเอลก็มี heal ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เลยครับ อ่า พูดถึงข้อดีเนาะ ก็คือ buff ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ข้อเสียฮะ ข้อเสียก็คือ อ่า ตัวละครที่เล่นด้วยเนี่ย ต้องเป็นตัวละครที่สามารถ เรียกว่าใช้ชาร์จ ใช้อะไรดี เอ่อ ใช้ชาร์จต้องคุ้มอะครับ คือต้องเป็นตัวตัวที่สามารถร่าย skill ได้บ่อย อ่า ถึงจะสามารถใช้พวกตัวละคร อ่า skill จากการชาร์จเนี่ยคุ้ม อ่า ว่าอย่างนั้นละกัน ซึ่งก็มีหลายๆตัวนะ แต่ว่ามันไม่ได้ fix มากขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกฮะ ดังนั้น เอาตรงๆก็เล่นกับตัวไหนก็ได้เนาะ ซึ่ง point หลักของ skill เนี่ย จะอยู่ที่ skill สองกับ skill สาม skill หนึ่งเนี่ย ใช้ Order Energy อ่ะผมไม่ได้พูดใช่ไหม แต่ว่านางใช้ Order Energy สามเม็ดเลยนะ ในการสร้างโล่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ heal เลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อวิเนี่ย คือมันเยอะมาก ดังนั้น เอ่อ ถ้าจะเล่นเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ ไม่ไม่แนะนำให้ร่าย skill แรกของนางแล้วกันนะฮะ เออ เปิด เปิดโหมดที่ร่าย skill แบบบังคับ อันนั้นก็ได้ อืม ผมว่าอันนั้นน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็ เอ่อ ทีมใช่ไหม ทีม อ่า พูดถึงทีมหน่อยละกัน ทีมเนี่ยผมว่า น่าจะเข้ากันได้ดีกับ ไอดีนนะ
創造主によって作られてから
<laughs> น่าเสียดายที่นางไม่มี buff พลังเพิ่มพลังโจมตีนะ ไม่อย่างนั้นไอดีนจะสามารถลดเกราะได้มากขึ้นแต่ไม่เป็นไร
外の世界に時間をかけられなんて
ลดเกราะของไอดีนมันค่อนข้าง
少しも感じたことはない。
ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังผลอะไรมากอยู่แล้วล่ะฮะ แล้วก็
私にとってここも
ถ้ารวมกัน buff ใช่ไหม ผมลองนึกภาพเล่นๆนะ
ない夢。
สามสิบ เอ่อ ร้อยห้ากับร้อยสิบ เป็นสองร้อย สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ที่แบบว่า เอ่อ buff ขึ้นมาจาก damage ต้น เฮ้ย ผมว่าเยอะอยู่นะ เยอะใช้ได้เลย อืมอืมอืมน่าสนใจนะฮะ แล้วก็ อ่ะมีมิเนีย แต่มิเนียเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามิเนียไม่มีเจาะเกราะเลยนะ แล้วอาดิเซียก็ไม่มีเจาะเกราะเหมือนกัน ดังนั้น เวลา
教えられるわけ
เล่นมิเนียเนี่ย อาจจะต้องมีตัวช่วยเจาะเกราะด้วยตัวหนึ่ง นะ ไม่งั้น เอ่อผมว่าดู drop drop ลงไงไม่รู้อ่ะ อืมอืม เอ่อหรือว่าทูเนลผมว่าทูเนลก็เล่นได้ทูเนลเป็นตัวที่ <laughs> ลงได้ทุกที่อยู่แล้วแหละ แต่ที่บอกว่าเล่นได้อะคือ
頃は夢に見たことが
ทูเนลมี passive เร่งเกจฝั่งขวาใช่ไหมแล้วเร่งเกจฝั่งขวา อ่าเราก็จะสามารถใช้เกจฝั่ง
永遠に叶わない
เขาเรียกอะไร Energy Burst
幻想ですよね。
Energy Burst Mode ได้เร็ว ซึ่งพอ Energy Burst Mode มาเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถอ่าดึงประสิทธิภาพสูงสุดของน้องอาดิเซียออกมาได้ อ่าพูดง่ายคือล่า Energy Burst บ่อยแหละ อือฮึ แล้วก็ อ่าควรจะเล่นกับ ตัวอะไรล่ะ ผมว่านะ ก็น่าจะเล่นแบบตัวละครเดิมๆอะครับ คือเป็น อ่าคอมเพลเลอร์หรอ เป็นตัว buff อีกตัวหนึ่งอะครับ ตัว buff สองตัว มีอาร์ดิเซียหนึ่งตัวละกับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกตัวเป็นตัว damage ซึ่ง ตัวที่ <laughs> ไปได้ทุกที่อยู่แล้วละฮะก็มายาฮูเอลเนาะ
人間の
ไปได้ทุกที่เหมือนกันเลย
めったに
ขอแค่ บอสไม่กันเวทเยอะเกินนะครับ มายาฮูเอลเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ
知らない。
ด้วยความสามารถในการเจาะเกราะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาร์ดิเซียไม่มี buff ป้องกันไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีนะ ดังนั้น มายาฮูเอลอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ถ้าจะเล่นด้วย อาจจะต้องมีตัว buff พลังโจมตีอีกตัวหนึ่ง อืมอืมอืม แล้วก็นางฮิวเพื่อนได้ด้วย ก็อืม ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะฮะ ลองหาเล่นดูก็ได้ ผมก็คิดไม่ค่อยออกแล้วแหละว่าตัวอะไรตัวไหนอีกดี อาจจะเป็นนานาไหมเออนานาอาจจะเล่นได้นะ ก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ต้องขอ ผมโดน Official แกงฮะ คือเอางี้ คือวันแรกอ่ะ เขาประกาศ ชุดสองตัวละคร กับอีกหนึ่งเออ สอง skin หนึ่งตัวละคร วันที่สองเขาก็ประกาศอีกหนึ่ง skin กับอีกหนึ่งตัวละคร ผมคิดว่าโอเคหมดแล้วมี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวมี ยู อาร์ หนึ่งตัว โอเคน่าจะหมดแล้ว <laughs> สรุปมีอีกตัวฮะ มีอ่าชุดของ Shuffle เพิ่มขึ้นมานะ เป็น ชุดขาย น่าจะขายแบบเดียวกับ เอ่อทาม่าเลย ผมว่าชุดสวยอยู่นะ แล้วก็ มีตัวละครใหม่อีกตัวนึง เอ่อชื่อว่า ซิม อ่านว่าอะไรเนี่ย
Symbriat.
ซิมเบรียดนะฮะ ซิมเบียด ซิมเบรียด ซิมเบรียเต้ ซิมเบียดละกัน โอเค เป็น Guardian Mercury นะ เอ่อ Guardian Mercury ก็อ่ามีตัวหนึ่งอยู่แล้วเนาะ มี สองสามตัวละครอยู่แล้ว อย่างเช่น อ่า ฟอร์เรนหรือว่า นานา นานาใช่ไหม ผมชอบจำชื่อจากสลับอีกคนหนึ่งอะ Metamorphosis อ๋อ นานาถูกแล้ว นานาถูกแล้ว อ่ะ ซึ่งตัวละครนี้ผมไม่มีข้อมูลเรื่องตัวเลขนะ ดังนั้นจะขอพูดถึงสกิลธรรมดาละกัน สกิลแรกนะครับ สร้างโล่ขึ้นมาให้เพื่อนทุกคน แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ไม่ใช่ เพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์กับกายภาพขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเดียวกับใครรู้ไหม แบบเดียวกับ แบบเดียวกับแคทเธอรีนนะครับ คือหลังจากได้สกิลจะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันเวทมนต์ ไม่ใช่ พลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทมนต์ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก max เลือด ดังนั้น เน้นทำ stat ไปที่ max เลือดนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็สกิลสองนะฮะ อ่า สร้างความเสียหายเวทมนต์ใส่ศัตรูทุกตัว อ่า เป็นสกิลธรรมดานะ ไม่ใช่สกิลชาร์จ เป็นสกิลกดใช้ สร้างความเสียหาย อ๋อ ทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเวทมนต์เพิ่มขึ้น เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อเขาโดนความเสียหาย เมื่อพวกเขาโดนความเสียหายเวท อ๋อ จะเป็นตัวบวกครับ อ่า เป็น เป็นตัวบวก เป็นตัวบวก คือน่าจะเป็นตัวบวกแบบเดียวกับของพวกสาย Brimstone ทั้งหลายอ่ะ อย่างน้อง น้องคนปัจจุบันอ่ะ อ่า Dark Anemone ฮะ เป็นตัวบวกแบบเดียวกัน อ่า เป็น อันนี้ เป็น debuff แปะที่ศัตรูฮะ เมื่อศัตรูโดนความเสียหาย จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น อ่า น่าจะเป็นตัวนี้นะ เท่าที่ผมอ่านดู โอเค แล้วก็ passive นะครับ เมื่อทำความเสียหายหรือว่าสร้างความเสียหาย ไม่ เมื่อสร้างความเสียหายหรือว่าได้รับความเสียหาย จะทำให้ เอ่อ สกิลเนี่ย สร้างความ เอ่อ skill effect มากขึ้น ผลกระทบของสกิลมากขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึง buff ของสกิลหรือว่าความเสียหายสกิลอะไรพวกนี้ ต้องรอดูอีกที stack ได้ สิบห้า ครั้งเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันนะ ผมคิดว่าน่าจะเก่งอยู่นะฮะ แบบว่าตัวละครดู strong มากเลยอะ่ะ อืมอืมอืมใช่ใช่เอ่อ stack สิบห้า ครั้งเนี่ยเยอะก็จริงนะ แต่ว่าเอาจริงๆก็ต้องรอดูอ่ะ อันเนี้ยนะ อืมมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ RevivedWitch ผมคาดหวังมากมากเลยนะว่าคืนนี้จะมี patch note ออกมานะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน RevivedWitch ประกาศ New Event มาแล้ว แล้วคือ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  Akasha มี skin ใหม่เฮ้ยทุกคน <laughs> ผมคิดว่าหมดแล้วแต่ว่า มันมีมันมีมันมา โอ้โห คือ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเห็นช่อง <laughs> เห็นเห็นใน YouTube นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ description ด้วยไปดูได้นะ อันนี้ผมเปิดให้ดูแค่บางส่วนนะครับ คงคงไม่ได้ให้ดูทั้งหมดแต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ขอรีแป๊บนึง นะฮะ นี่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 ดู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  skin สวยมาก
などに負けはしない。
คือ
私はさらなる高みを目指す。
นี่แหละ <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ โดนครับ ยังไงก็โดน นี่นี่นี่แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเวลากดใช้ skill แบบ เป็นก้มลงด้วยนะ โคตรน่ารักอะ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้โห เน็ตผมมันอืดตอนนี้ด้วย อย่างเศร้าเลย เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่ทีมของ Akasha นี่ ไม่ใช่ทีมนี้ อ่า น่าจะสรุปแล้วนะครับว่ามีหกตัวละคร ที่มี อ่า ตัวละครสองตัวละครใหม่แล้วก็เป็น skin ใหม่สี่ตัวละคร น่าจะช่วงนี้ปะไม่ใช่ ช่วงนี้ช่วงนี้ นี่เห็นปะก้มลงด้วยเมื่อกี้โคตรน่ารักเลย <laughs> เรียบร้อยครับ ใครไม่ซื้อผมซื้อแล้วก่อนนะ <laughs> โอเคก็ อืม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ใน description ไปดูได้นะ ก็สำหรับวันนี้ เออขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ด้วยพิชกรใครแบบนี้สำหรับวันนี้ฟันดีทาติเป็นของเซนกันไปคิดว่าบ๊ายบายฮะ